حكم الطاعة مثلا ماذا الرئيس الكافر أو
نعم
ولي الأمر الكافر.
تمام. الآن ملك هذه البلاد،
ตอนนี้ครับเราอยู่ในประเทศไทยและก็มีพระราชา
نحن دخلنا هذه البلاد
เราอยู่ในประเทศนี้
على ماذا؟
อยู่แบบไหนครับได้อยู่กันแบบ
على السمع والطاعة له.
ต้องอยู่แบบการเชื่อฟังและปฏิบัติตาม
نمشي مع النظام، ما نخالف النظام.
แล้วก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบของบ้านเมือง
الطاعة في غير معصية الله.
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็เชื่อฟังในสิ่งที่ไม่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์
لا أفجر
เราจะไม่มีการก่อการระเบิดก่อการร้าย
حتى إشارة، لا أقطع إشارة، قطع إشارة المرورية.
แม้แต่กระทั่งการผ่าไฟแดงนี่ก็ไม่ได้
نعم أنا أحافظ على النظام لأنه ما يخالف الشرع.
เพราะว่าเราจะต้องเชื่อฟังกฎปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองที่มันไม่ขัดแย้งกับบทบัญญัติศาสนา
لا أسب الرئيس، لا أسب الملك، لا أسب الحكومة،
เราจะต้องไม่ด่าทอผู้นำประเทศไม่ด่าทอพระราชาไม่ด่าทอรัฐบาล
بل أدعو لهم.
แต่เราจะต้องขอดุอาให้กับพวกเขา
النبي صلى الله عليه وسلم ما دعا للكفار،
นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เรียกร้องเชิญชวนกุฟาร์ไหม ครับ
قال اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون.
นบียกมือขอดุอาว่าโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงให้ทางนำกับกลุ่มชนของฉันเพราะพวกเขาไม่รู้
يا أخي ادعو للملك بالهداية،
ดุอาให้กับพระราชาสิครับดุอาให้กับ
ادعو لعائلة الملك، ادعو للحكومة.
ให้ ดุอาให้กับรัฐบาลดุอาให้กับผู้นำดุอาให้กับผู้ปกครองของเรา
حتى هذه الأشياء لازم نحن نظهرها حتى تعرف الحكومة أننا مع النظام، لا نخالف النظام، لأنه ما خالف الشرع.
สิ่งนี้ สิ่งนี้เนี่ยเชคบอกว่าเราจะต้องทำให้มันปรากฏเห็นชัดนะเขียนไว้เลยครับว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองเราเป็นมุสลิมที่ดีพร้อมที่จะเชื่อฟังเคารพกติกาของสังคมไม่ขัดแย้งกับกฎหมายสังคม
ماذا صنعوا مع المسلمين؟
ถามว่ารัฐบาลเราหรือว่าประเทศเราเนี่ยราชาทำอะไรกับมุสลิม
أذنوا أذن لكم في بناء المساجد والدروس، صحيح، والدعوة، نعم.
รัฐบาลหรือบ้านเมืองเราครับผู้นำเนี่ยอนุญาตให้เราสร้างมัสยิดอนุญาตให้เรามีการเรียนการสอนอนุญาตให้เราทำกิจกรรมศาสนาได้อย่างสะดวกสบาย
هذه فرصة
นี่คือโอกาสครับ
لدعوة هؤلاء للإسلام،
โอกาสในการที่จะเรียกร้องเชิญชวนคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเข้าสู่อิสลาม
ادعو لهم بالهداية.
ขอดุอาให้กับพวกเขาสิครับให้อัลลอฮ์ให้ฮิดายะห์พวกเขาให้ทางนำกับพวกเขา
نعم. أما ما يقول بعض من لا يفقه في دين الله أننا نسب هؤلاء، لا.
ส่วน ส่วนคำพูดหรือว่าแนวทางของผู้ที่ไม่มีความเข้าใจในเรื่องของศาสนาที่ด่าทอบุคคลเหล่านี้เนี่ยครับไม่ใช่วิธีการ
لا يوجد عندنا مجالس سرية، لا يوجد مجالس تحت الأرض، ما عندنا، كل شيء فوق الأرض واضح. مجالسنا وكلامنا كله واضح أمام الناس، لا يوجد شيء تحت الطاولة هنا تحت.
เราพูดคือพูดแบบเปิดเผยพูดบนโต๊ะครับไม่มีการแอบซ่อนไม่มีการหลบไม่มีไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องแอบพูดกันใต้โต๊ะใช่ไหมครับพูดกันแบบเปิดเผยฟังกันแบบเปิดเผยชัดเจน
نعم.